กำหนดการประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดเชียงใหม่จัดงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน โดยจะมีพิธีเปิดในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ประเพณีใส่ขันดอกอินทขิลหรือพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชบูชาเสาอินทขิลจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายน ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ สำหรับการจัดงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลวันที่ สามสิบ พฤษภาคม จะเริ่มงานตั้งแต่ภาคเช้า โดยคณะสงฆ์อัญเชิญพระพุทธคันธาราชหรือพระฝนแสนหาจากวัดช่างแต้มเข้าสู่วัดเจดีย์หลวง โดยคณะราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่นพนักงานเทศบาลศรัทธาประชาชนเชียงใหม่พร้อมกันณวัดเจดีย์หลวง และในเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีจะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปฝนแสนหาพร้อมเครื่องบูชาอินทขิลออกจากวัดเจดีย์หลวงไปตามถนนพระปกเกล้าผ่านพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ไปตามถนนราชวิถีเข้าสู่ถนนช้างม้อยตัดใหม่ถนนท่าแพถนนราชดำเนินถึงสี่แยกกลางเวียงไปตามถนนพระปกเกล้าเข้าสู่วัดเจดีย์หลวงและในวันที่ สาม มิถุนายนตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นการแสดงมหกรรมกลองสะบัดชัยมหามงคลเพื่อสมโภชเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนเวลา แปด นาฬิกาเป็นต้นไปเปิดโอกาสให้สาธุชนใส่ขันดอกสรงน้ำพระพุทธรูปฝนแสนหาและใส่บาตรหนึ่งร้อยแปดปิดทองพระประจำวันเกิดจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนศรัทธาประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนและขอความร่วมมือประชาชนแต่งกายด้วยชุดสีขาวปฏิบัติธรรมชุดพื้นเมืองหรือชุดสุภาพจินิตาศรีสุริยวงศ์ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน